ทำกรรมฐานที่เราถนัดนะ อย่างหลายที่ครูบาอาจารย์จะสอนเรื่องว่าหลงเรารู้ หลงก็เป็นสภาวะหนึ่ง เช่นเรานั่งพุทโธพุทโธพุทโธไปจิตหลงแล้วรู้ หายใจออกหายใจเข้าจิตหลงแล้วรู้อันนี้เราใช้จิตเป็นวิหารธรรมนะจิตหลงแล้วรู้จิตหลงแล้วรู้เรื่อยๆ แล้วต่อไปพอจิตมันหลง สติรู้ทันว่าหลง จิตที่หลงดับจิตที่ตั้งมั่นจะเกิดขึ้นอัตโนมัติ เพราะจิตที่หลงกับจิตที่ไม่หลงอะ มันเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกันเหมือนความมืดกับความสว่าง ทันทีที่แสงสว่างเกิดขึ้นความมืดก็หายไป งั้นเราไม่ต้องไปสร้างแสงสว่างขึ้นนะ หน้าที่เราสู้กิเลสคือความมืดในใจเราเนี่ยความหลงนี่แหละตัวร้าย งั้นเรามีสติรู้จิตหลงปุ๊บรู้ปั๊บจิตจะสว่างขึ้นทันทีเลย นะ ใครๆไม่ต้องทำแสงสว่างขึ้นมานะ เออไม่มืดเมื่อไหร่ก็สว่างเมื่อนั้นแหละ เนี่ยฝึกอย่างเงี้ย